ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินผ้าทุกท่านนะคะมาติดตามขอโศกขอลาบน้ำปู่คำลือชานะคะงวดที่แล้วหนึ่งเก้าศูนย์ คันแม่นไผเอ๊ะแอดมินว่าคันแม่นไผเล่นเลขดูๆเนาะเล่นเลขเสี่ยงโชคดูๆเพื่อนกาจะสื่อถืออยู่แหละนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดกับตัวเดียวกันหนึ่งเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าศูนย์งวดนี้เราจะมาติดตาม ขอติดตามมากับช่างกุ้งนะคะท่านผู้ชมเนาะช่างกุ้งเพิ่นขอเดินทางมาหาปู่อีกครั้งหนึ่งนะคะเฮาสิมาเบิ่งกันว่างวดนี้เฮาสิได้เป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นทางลงนะคะศาลปู่อยู่ข้างล่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ ไปกันค่ะ
เพื่อนได้ยินเสียงผู้หญิงเล่นน้ำแล้วคราวนี้ เพื่อนก็ตามเสียงมาดู ได้ยินแต่เสียงคนเล่นน้ำได้ได้กลิ่นเครื่องหอมตรงตรงคลองน้ำข้างหน้าศาลองค์เจ้าปู่ฤาชาเนี่ยจ้ะ
อืม
มาแล้วไม่เห็นมีใครแต่ได้ยินเสียงไกล
มีคนเล่นน้ำ
ๆมีคนเล่นน้ำว่ายน้ำ
อืม
ค่ะแต่ว่าพอมาแล้วก็ไม่เห็นใคร
อื
ได้ยินแต่เสียง
ม
เสียงกลิ่นหอมเสียงผู้หญิงเล่นน้ำกันอยู่แบบเหมือนกับมีคนเยอะๆอย่างเนี้ยจ้ะ
ค่ะ
ที่คลองน้ำด้านด้านล่าง
ขอโทษนะคะ อันอันนี้เป็นความฝันของ
อืม
ไม่ใช่คำฝันนี่คือความจริงค่ะในสมัยแต่
เป็น
อ๋อ
โบราณ
เป็นคำกล่าว
ค่ะแต่
คำอิหยังล่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
คำเพิ่น
เป็นตำนาน
คำ
เอ้
คำ
เป็น
ตำนาน
กะว่าโบราณ
ตำนาน ใช่เป็นตำนาน
เล่นน้ำอยู่ข้างล่างนี่บ่คะ
ใช่จ้ะเป็นคลองน้ำเมื่อก่อนน้ำตรงนี้ก็จะใส เหมือนถ้าเราจินตนาการก็เหมือนกับคลองน้ำใหญ่ๆแล้วมีผู้หญิงมาเล่นน้ำทำทำเสียงเจือจาอย่างสนุกสนานอย่างเงี้ยจ้ะคนมาหาของป่าเพื่อนได้ยินเพื่อนก็เลยเดินมาดู
อืม อืม เป็นตำนานเนาะ
แต่พอมาดูใช่มาดูแล้วก็ไม่มีใครไม่เห็นมีใคร
อืม เป็นคำ
อาจจะเป็นอ่า ผู้ เอ่อเขาเรียกว่า มาดูแลปู่ก็ได้เนาะ
อืมแม่น
ช่างกุ้งว่าอาจ
อืม
แม่นแม่นแม่น
จะเป็น เอ่อ
มาดูแลศาลดูแลปู่
ใช่เป็น อาจจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นบริวารของเพื่อนเนาะบริวารผู้หญิงของเพื่อน
อื
ค่ะ
ม
มา ที่มาอยู่ที่นี่
ค่ะ
จ้ะ
นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นคำ เอ่อ
เป็น
เป็นแต่ก่อน เป็นเรื่อง
ค่ะ
เป็นตำนาน
จริง
เป็นตำนาน
เป็นเรื่องจริงเป็นตำนาน
เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นคำ บอกเล่ากันมา
เป็นคำบอกเล่ากันมา
อืม
ต่อต่อกันมานะ
สู่กันฟังว่า
อืม
คะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะมีการเดินทางมาถึงแล้วนะคะ ที่ศาลปู่คำลือชานะคะ ศาลแดงๆตรงนี้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ว่า
ชาวันนี้ช่างกุ้งมาขอเมตตา ขอบารมีองค์ปู่ช่วยวันนี้มาจุดธูปเสี่ยงทายขอให้เป็นตัวเลขเมื่อวันที่สิบหกเมษายนออกตรงๆนะเจ้าค่ะสาธุ
บ่ได้มากล่าวลำเด้อบ่ได้มาอันล่วงเกินหยังเด้อปู่ลูกหลานมา
ปู่จ๋าขอเป็นตัวเลขตรงๆนะ
ขอทายท่าน
ปูลูกหลานถวายน้ำแดงครับน้ำเด้อปู
คะงวดที่แล้ว หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันก็จริงแต่ก็อยากให้ได้ตรงๆเลยค่ะ
ทางกลุ่มเพิ่นกำลัง
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ
จุดธูปเสี่ยงทายขอนำปู่คำลือชาอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
หรือว่าปู่ย่าตายายสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงจุดนี้
เป็นตัวเลข
งวดที่ผ่านมาได้หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์ครับท่านผู้ชม แต่ว่าคันเป็นเจ็ดเก้าศูนย์นี่ก็โตเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ได้สามตัวเต็มๆเลย สมรภูมิที่ตั้งศาลก็ว่าจังซี่บ่ฮะ พอเที่ยงเกินบ่เป็นเนาะ
สาธุสาธุสาธุ
ครับตัวแรกปูก็ให้แปดครับเด็กแปดครับ
แปดนะบ่าวอุ่นเนาะ
แม่นเด็กแปดครับ หัวกลมๆ
แม่นครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เป็นเลขแปดเด้อครับท่านผู้ชมตัวแรก รุ่นไปนำกันครับผมท่านผู้ชมเนาะ รุ่นเบิ่งบ่แน่ครับงวดที่ผ่านมา พอเที่ยงก็พยายามบอกอยู่ว่าหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อว่าซั่น งวดนี้ได้บอกปูใหม่เด้อครับท่านผู้ชมพอเที่ยงบอกปูใหม่ว่าว่าต้องเอาแบบ เก้ากับหกไปหนึ่งกับเจ็ดจังซี่นะบ่ต้องเอาเป็นตัวเดียวกันครับเอาแบบสามตัวตรงๆเลยพอเที่ยงว่าขอปูย่างเข้ามาคนขิ้งลูกยาวเลยครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวเลขที่ขอน้ำปู่คำลือชานะคะ เรียบร้อยออกมาแล้วเรียบร้อยสามโตแปดสี่ห้าแปดสี่ห้าห้าสี่แปดลองพิจารณากันดูนะคะ เป็นตัวเลขของปู่คำลือชานะคะ ขอโชคขอลาภไปฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะท่านผู้ชมเนาะ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะแปดสี่ห้าห้าสี่แปด เฮากาจะไปตัดเลนกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะอาจจะเป็นแปดสี่สี่แปด แปดห้าห้าแปด สี่ห้าห้าสี่นะคะท่านผู้ชมพิจารณากันดูแอดมินมาติดตามให้ก็เพื่อเป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลมักกะจัดคันคัดเฮากะจังว่ากันนะคะท่านผู้ชมเนาะบ่เอาก็ได้นะคะท่านผู้ชม แอดมินติดตามให้เป็นแนวทางนะคะ
เนี่ย
แปดสี่ห้า
เบาบนสุดเหรอ
เลขสวยอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะเลขสวย
ไปไปเบิ่งว่าเด็กเบาบนสุด
ไก่ไก่เคียงก็เลขนาหนิง
นี่ว่า
นะคะไก่เคียงก็เลขนาหนิงอยู่บ้านนาถ้อยนะคะ
แม่น ซูมเลยซูมไปเลย
เอ่อเพิ่นให้สี่แปดสองบ่
โอ้นี่บ่ เจ็ดเก้าเจ็ด
สี่สองแปด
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 สี่สองแปดนะคะท่านผู้ชม
แต่แต่ปู่คำลือชาให้แปดแปดสี่ห้า
แต่ว่าปู่คำลือชาให้แปดสี่ห้านะคะท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดเก้าเจ็ดบ่
ดูชัดๆ
บ่ว่าตัวหนึ่งมันหายแล้วก็สิเหลือแต่เก้าเจ็ดส่วนตัวบัดนี้
อ่านะคะท่านผู้ชม
ปูก็ให้เลขแล้วครับ
ค่ะท่านผู้ชมส่วนเลขตัวนี้นะคะ เป็นตัวเลขของบริวารปูนะคะ ให้เลขล่างนะคะท่านผู้ชม เก้าเจ็ด นะคะ โตข้างบนบอชัดเจน แสดงว่าปู แสดงว่าบริวารของปูนะคะต้องให้เลขล่างอย่างแน่นอนคือเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าลองพิจารณากันเมืองเลขสวยนะคะท่านผู้ชมเนาะเลขสวยนะคะ พิจารณากันดูเลขบริวาร นะคะ บริวารปู่คำลือชาให้สองโตข้างล่างนะคะท่านผู้ชม ให้สองโตข้างล่างนะคะ เพราะว่าคอส เอ่อเป็นถูกสามโตนะคะท่านผู้ชมเนาะถูกสามโตแต่ว่าหายไปตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่บ่ชัดเจนนะคะท่านผู้ชม เหลือแค่สองตัว เพราะฉะนั้นก็คงต้องเป็นเลขล่างแหละนะคะท่านผู้ชมเนาะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะอ่า ท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นตัวเลขนะคะแอดมินเขียนให้ปู่คำลือชาแปดสี่ห้านี่คือปู่คำลือชานะคะเก้าเจ็ดคือตัวเลขบริวารของปู่นะคะ ตัวเลขประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกหก ลองพิจารณากันดูนะคะท่านผู้ชมเนาะลองพิจารณากันดู แปดสี่ห้า กับ เก้าเจ็ด น่าสนใจนะคะท่านผู้ชมตัวเลขตัวเลขสวยนะคะและการสุดท้ายนี้นะคะแอดมินกามีของดีมาฝากนะคะท่านผู้ชมเนาะสีผึ้งน้องช้าง จี้สามกษัตริย์ และพระศิวลีแกะสลักใครที่สนใจนะคะ อยากจะมีของดีไว้ติดตัวติดบ้านติดเฮือนนะคะ เอินเงินเอินทองเข้ากระเป๋า เดี๋ยวเราจะไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ วันนี้พอเที่ยงเดินทางมา ขอของดีกับปู่ซึ่งได้ยินว่าปู่มีน้องช้าง พอเที่ยงเลยอยากได้เอาไปแบ่งปันให้ เอฟ ซี ได้บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวหรือว่าทำมาค้าขายขอให้เพิ่นได้เจริญรุ่งเรือง กะพอปู่ยังมีพ่อให้พอเที่ยงได้แบ่งปัน เอฟ ซี เนี่ยบ่ครับ
อ่าสาธุสาธุสาธุเจริญพร
ครับ
เออเนื่องจากวัตถุมงคลที่นี่สิว่าน้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เออ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนที่บ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคลทำมาค้าขายกับบริตกดำอ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อจะว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงคูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปติดเหมือติดเหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ
อืม
ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวเอาต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปเอายุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
เออเออ พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้ยีดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระโลกในน้องสร้างคือไม้เงี้ยวดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออาจารย์ที่ผู้ปลุกเสกผู้รูปแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนในคนมั่งมีอยู่กินสว่างกันบรรษัทดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทรงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมครูราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา